สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป สาม กันอีกนะคะ ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการคาดคะเนกัน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนนะคะ คือการเปรียบเทียบความยาวและความสูงเปรียบเทียบคำว่าเปรียบเทียบคล้ายๆกับคาดคะเนแล้วเราหาความคลาดเคลื่อนไหมคะ เปรียบเทียบคือต้องหาความแตกต่างใช่ไหมเปรียบเทียบเมื่อไหร่แสดงว่ามันต้องต่างกันอ่าน้องมาดูนะคะ ดูจากรูปที่คุณครูให้นะคะ มีไก่โต้งกับน้องงัวดูนะ มาดูการเปรียบเทียบค่ะ น้องดูความยาวซิเขาบอกว่างัวเตี้ยกว่าไก่วัวเตี้ยกว่าไก่อ่าน้องดูนะคะ ดูจากความสูงจากรูปภาพนะ อันนี้คืองัวเตี้ยกว่าไก่ แต่ถ้าเราเอาไก่มาก่อนล่ะ ถ้าไก่มาก่อน มันจะใช้คำว่าเตี้ยกว่าได้เหมือนเดิมไหม น้องมาดูสิคะ เราจะใช้คำว่าอะไรแทนคะ ถ้าเอาไก่มาก่อน เราต้องใช้ว่า ไก่สูงกว่างัวอ่าไก่สูงกว่าวัวนะคะ น้องดูนะอ่ะไปดูต่อตัวอย่างต่อไปนะคะ การเปรียบเทียบความยาวและความสูงน้องดูจากรูปภาพนะคะ ครูให้รูปภาพมาน้องดูนะ เขาถามว่าดินสอยาวกว่ายางลบเท่าไรอ่ะก่อนอื่นเลยหนูต้องดูก่อนว่าดินสอกับยางลบมีความยาวเท่าไหร่นะคะ ดูอันนี้นะคะจากรูปภาพนะ ดินสอยาวเท่าไหร่คะ ยาวเท่าไหร่เอ่ยสิบสามเห็นไหมคะ ตรงเลขสิบสามเอ่อหนูเรียนการวัดความยาวไปแล้วนะคะ ต้องอ่านความยาวเป็นแล้วนะสิบสามเซนติเมตรยางลบเท่าไหร่คะ เลยจากสี่มาก็จะเป็นสี่เซนติเมตรกับเท่าไหร่เอ่ยห้ามิลลิเมตรค่ะอ่าดูนะคะ ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบวิธีการเปรียบเทียบ น้องดู ถ้ายางลบยาวสี่เซนติเมตรห้ามิลลิเมตรดินสอยาวสิบสามเซนติเมตร ให้ยางลบมาก่อน ยางลบเป็นไงคะ เวลาเปรียบเทียบ เราจะใช้คำว่าอะไรดี เปรียบเทียบความยาว ยางลบเป็นไงกว่าดินสอคะ ยางลบ ยางลบเป็นไงกว่าดินสอคะ อ่ะ น้องมาดูวิธีการ น้องมาดูวิธีการก่อนนะคะ น้องมาดูวิธีการ อ่ะ เขาบอกว่าดินสอยาวกว่ายางลบ เราใช้วิธีการลบ อ่ะ การเปรียบเทียบใช้การลบแน่ๆ เพราะหาความต่าง ครูบอกไปแล้วนะคะ เมื่อตะกี้ น้องมาดูค่ะ แยกเหมือนเดิมนะ เพราะว่ายางลบมีสองหน่วย อ่า แต่อันนี้เราเอาอะไรตั้งคะ เอาดินสอเป็นตัวตั้ง เพราะมันมากกว่า ใช้การลบต้องเอาตัวที่มีค่ามากเป็นตัวตั้ง น้องดูตัวนี้ค่ะ ทำไมดินสอยาว สิบสาม เซนติเมตร แต่พอมาตั้งลบกลายเป็น สิบสอง เซนติเมตรกับ สิบ มิลลิเมตร ทำไมครูใส่ให้อย่างนี้ เพื่อที่จะได้มีหน่วยครบทั้งสองหน่วย เข้าใจไหมคะ สิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร เห็นไหมคะ เราก็แบ่งจากหนึ่งเซนติเมตรมาให้มิลลิเมตร จากสิบสามเซนติเมตรให้มาหน่วยมิลลิเมตร ก็จะเหลือแค่สิบสองเซนติเมตร แต่หนึ่งเซนติเมตรพอมาเปลี่ยนเป็นมิลลิเมตร ก็จะกลายเป็นสิบมิลลิเมตร ลบออกด้วย สี่เซนติเมตร ห้ามิลลิเมตร อ่า ลบจากด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ ข้างหลังสิบลบห้าเหลือ ห้า สิบสองลบสี่เหลือแปด อ่า สรุปว่าข้อนี้ ดินสอยาวกว่ายางลบเท่าไหร่คะ ดินสอยาวกว่ายางลบแปดเซนติเมตร ห้ามิลลิเมตรนะคะ อันนี้ดูจากรูปภาพเหมือนกันค่ะ แต่มีหน่วยเดียว เห็นไหมเอ่ย หน่วยเดียว อ่ะ พี่เป้ เขาบอกว่าพี่เป้สูงเท่าไหร่คะ น้องดูจากความสูงสิ หนึ่ง ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมคะ เท่าไหร่คะเนี่ย พี่เป้สูง หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะ แต่เนี้ยครูให้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลย เพราะว่าเวลาหนู เอาไปลบมันง่ายดีค่ะ ทวนดูนะคะ ฝึกนะคะ ฝึก ครูให้ อ่ะ ครูให้เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลย น้องดูนะคะ พี่เป้สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ ต่อนะคะ อาร์มสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ หาความต่าง หาความต่าง เปรียบเทียบ หาความต่าง เปรียบเทียบใช้การลบ อ่ะ ใช้การลบนะคะ น้องมาดูซิ เอาอะไรตั้งลูก เอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตั้งค่ะ แล้วลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เท่ากับห้าสิบ พี่เป้สูงกว่าอาร์มห้าสิบเซนติเมตร เห็นไหมคะ อ่ะ เราใช้การลบมาช่วยนะคะ ในการเปรียบเทียบนะ ว่ามันต่างกันอยู่เท่าไหร่นะคะ สูงกว่า ต่ำกว่า เตี้ยกว่า ยาวกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะ ใช้การลบเข้ามาช่วย อันนี้จะมีแบบฝึกให้น้องลองไปฝึกทำด้วยนะคะ อ่า มีอยู่เจ็ดข้อ หนูลองไปฝึกดูนะคะ ฝึกดูนะคะว่าทำได้หรือเปล่านะ อย่าลืมกลับมาฝึกด้วยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ